ก็สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะก็มีพัสดุมานะนี่นะคะ เป็นแบบกล่องขนาด A นะคะ ร้านไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะคะนี่เป็นชื่อเรานะส่งแบบรทบนะ นี่ จากร้านนี้เหมือนเดิมนะคะ ร้านเดิมจ้ะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะขอ อัดเป็นกล้องหน้าด้วยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ยอัดเป็นกล้องหน้าไม่ได้อะ ไม่เป็นไรถ้างั้นอัดกล้องหลังอย่างเดียวก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา ตัดกัน เดี๋ยวเรามาตัดกัน โอเค ก็เดี๋ยวตัด ตึ๊บเลย นะคะ ก็เอาเบี้ยวเบี้ยว นะ ก็เดี๋ยวมากรีดกล่อง นี่นะคะ ที่คัตเตอร์กับกรรไกร อ๋อ เรามาดูกันในกล่องมีอะไร นะคะ คลิปนี้อาจจะอัดไม่ค่อยดีนะ ขอโทษด้วยนะเพราะเราปวดท้องนิดหน่อยนะคะอุ้ย นี่ ว้าว นะคะ นี่นะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นอันที่เราซื้อนะคะ นี่ เราซื้อ3ชิ้นนะ อันนี้เป็นของแถมขอบคุณนะโหน่ารักมากๆเลยอุ้ยมีลายเส้นด้วย นะ นี่แล้วก็นี้เป็นอันนี้นะของ Redo นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา ดูความสโลว์ของมันกัน มาบีบตัวไหนก่อนดีอะได้มา3ชิ้นเลยอันนี้สั่ง3นี่แถม1นะ เป็นมีเดียม บรัชบันนะคะก็เดี๋ยวเก็บกล่องไม่มีแล้วนะเก็บกล่องก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาบีบ อันไหนอ่ะอันนี้ก่อนละกันนะ อันนี้มาดูแท็กกัน ของแท้นะ เป็นไข่นะคะ ลายเส้น จะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะ มันน่ารักดีนะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นของ เบรดอนหรือเบรโดวะ <laughs> ไม่รู้ นี่นะคะมันเป็นแบบมาการองออกใหม่นะ อันนี้ก็มันต้องตัดอะแต่มันเราไม่ตัดนะ บีบไปไม่โดนอะไรเลย มีแต่อะไรเนี่ย บีบอากาศนะ เนี่ยบีบอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป มาดูรองเท้าคาบินะคะ นี่สีชมพูนะ อยากได้มาตั้งนานแล้ว สโลอยู่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราแกะดีกว่า ลองแกะนะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะ เดี๋ยวเราสักครู่นะ เดี๋ยวเราขอมาบีบชิ้นนี้ก่อนนะ นี่คือของแถมนะคะ เขาบอกว่าเราซื้อบ่อยเขาก็เลยแถม สโลมาก ก็เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะ อันนี้นะคะ ขออนุญาตแกะนะ แกะกลางรายการเลยค่ะ นี่ให้น้องถือกล้องให้นะคะ นี่เป็นหน้ายิ้มนะ มันมีลายเส้นด้วยน่าจะใช่นะ นี่มีสายนะคะ สโล นะคะก็มาดูชิ้นต่อไปของเป็นรองเท้านะเดี๋ยวเรามาดูความสโลว์กันนะ ก็น้อง <laughs> ใจน้องอยากเห็นเหมือนกันนะความสโลว์แกะดูพร้อมๆกันนะ โอเค นี่เป็นแท็กเหมือนแบบปกตินะ สโลว์อยู่นะ แต่มันแบบมันใหม่มากเลยอะ สโลว์ น่ารัก น่ารักมากๆ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อให้ครบหลายๆสีนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีมาหนึ่งพัสดุนะคะ ในหนึ่งพัสดุนี้มีหลายชิ้นมากนะ Annwarannn ก็มีมานะคะสามชิ้น ก็ตะกร้าอยู่ข้างล่างนะ ก็วันนี้มีมาสองนะคะ แต่ว่าเราอีกอันนึงเป็นของเพื่อนนะ เป็นเคสโทรศัพท์นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าอัดไม่ดีไม่ชอบขอโทษด้วยนะคะ คือเราปวดท้องก็เลยแข็งๆใจอัดนิดนึง อาจจะพูดแบบผิดๆหรือขัดข้องบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย